สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือกะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะ กะหล่ำปีเป็นผักยอดนิยมที่อุดมด้วยวิตามินซีและวิตามินเค ใยอาหารและสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และยังเป็นผักที่มีพลังงานต่ำ เหมาะกับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างดีกะหล่ำปียังช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ใหญ่ ทำให้ขับถ่ายดีด้วยค่ะ แต่หากรับประทานมากเกินไป อาจเสี่ยงต่อการเกิดโรคคอหอยพอก ซึ่งมาจากภาวะขาดสารไอโอดีนนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลากันเลยค่ะ ก็จะมีกะหล่ำปลี กระเทียม กุ้งแห้ง น้ำตาลทราย น้ำปลา หลังจากดูส่วนผสมกันเรียบร้อย เรามาลงมือทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ให้ใส่กะหล่ำปลีที่เราล้างทำความสะอาดลงไปได้เลยค่ะขั้นตอนนี้อย่าลืมนะคะ ว่าให้ใส่น้ำมันลงไปเยอะนิดนึง เราจะทำการทอดกะหล่ำปีกับน้ำมันนะคะ ให้กะหล่ำปีเขาสลดตัวลงค่ะ พอเราผัดกะหล่ำปลีมาได้สักพักนะคะ เริ่มสลดแบบนี้ ก็ให้ตักกะหล่ำปีขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ตักน้ำมันออกนิดนึงนะคะ ใช้น้ำมันเดิมค่ะ แล้วก็ทำการทอดกุ้งแห้งลงไปค่ะ ในการทอดกุ้งแห้ง ก่อนนำกุ้งแห้งลงทอด น้ำมันจะต้องร้อนนะคะ ไม่งั้นกุ้งจะออกมาแบบไม่ฟูค่ะ ตัวกุ้งแห้งจะแข็งแล้วก็เหนียวไม่อร่อยค่ะ พอทอดกุ้งแห้งมาได้สักพักนะคะ กุ้งก็จะฟูค่ะ แล้วก็ตักกุ้งขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำกระเทียมที่เราทุบไว้ค่ะ ลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอเจียวกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วนะคะ ก็ให้ตักกระเทียมขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ พอตักกระเทียมขึ้นเรียบร้อยนะคะ ให้เร่งไฟเป็นไฟแรงจัดเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำปลาค่ะ มาราดให้ทั่วกระทะเลยค่ะ น้ำปลาจะได้ติดตัวกระทะนะคะ เวลาผัดจะได้มีกลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็นำกระหล่ำปลีที่เราทอดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตัวน้ำปลาก็จะไปเกาะกับตัวกระหล่ำปลีค่ะ จะได้กลิ่นหอมของน้ำปลาแล้วก็กลิ่นหอมของกระทะด้วยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูกระหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้งค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราลอกกะหล่ำปลีนะคะ จะต้องลอกออกมาเป็นใบๆค่ะ ทานคู่กับกุ้งแห้งนะคะ นี่ค่ะ มีความฉ่ำเงาค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อืม ตัวกะหล่ำปลียังมีความกรอบนะคะ กัดโดนกับกุ้งแห้ง อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ กุ้งแห้งจะมีความเค็มนิดๆค่ะ หอมน้ำปลาแล้วก็หอมกระทะมากๆเลยค่ะ เมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ